เนี่ย วันที่ ยี่สิบสองว่างไหม
ครับครับผม
ยี่สิบสองจะไปหล่อพระที่ชนแดนไปด้วยกันป่ะ ไปถ่ายหน่อยนะ
ครับผม
อ่าได้
ธุ สาธุ สาธุ พิธีพุทธาภิเษกพระพุทธนวราชตรีโลกนาถศาสดากลาโหมพิทักษ์ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว เรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้กราบพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ในลำดับสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ได้ถ่ายภาพร่วมกันที่ด้านหน้าบริเวณนี้นะครับ ตรงที่ ปรำด้านหน้านะครับ ก็ก่อนจากนั้นก็จะได้รับของที่ระลึกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูนประธานนะครับ ให้หลวงพ่อ
พระเป็นเหรียญ และเหรียญนั้นด้านหลังเป็น เจ้าพ่อหอกลอง อินทคีรีเจ้าพ่อหอกลอง
ภาพนี้ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ขอ ความร่วมมือ
ไปอยู่กระทรวงกลาโหม สองปี ได้เป็นนายพล เพราะกระทรวงกลาโหม เป็นกองบัญชาการ ด้านความมั่นคงสูงสุด ถ้าสมัยโบราณเขาเรียกว่า กองการกลาโหม เพราะฉะนั้นพระพุทธนวราชตรีโลกนาถศาสดากลาโหมพิทักษ์ จึงเป็นพระที่สำคัญ วันนี้ คนที่มา ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เทวดาจัดสรร
ขอฉันหมาก ฉันหมากหมดยังไม่รู้ขอขอผมหน่อย
ธรรมะจัดมาเทวดา จัดสรร โดยเฉพาะฝ่ายทหาร
ครับ
ฝ่ายบ้านเมือง ฝ่ายตำรวจ ท่านนายก
ครับได้ฉันหมาก
องค์การบริหารส่วนตำบล
ฉันหมากจากพ่อปู่
ท่าน รองผู้กำกับ พันตำรวจเอกบุญชนพัฒน์สกุลจารุมันคา
ทำในโบสถ์
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจ
เททองไปด้วยเลยก็ได้
นี่ว่าที่นายพล
แต่ท่านไม่เอา แยกจะได้ศักดิ์สิทธิ์
มางานนี้แล้วเดือนตุลาปีหนึ่ง
บัดนี้ ครบแล้วจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ไม่
แล้วจะได้ประกอบพิธีเททองต่อเนื่องเลย ขอเรียนเชิญ ผู้แทนท่านเจ้ากรมเสมียนตรา ผู้ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ แทนเจ้ากรมเสมียนตรา ท่านพลโท สามารถโพธิ
ท่านสังเกตดูนะครับ บรรยากาศร่มเย็นร่มรื่น นะบรรยากาศเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ บัดนี้ ท่านพันเอกประสงค์สินทองผู้อำนวยการ จะเข้าไปเชิญประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาสณแท่นพิธีครับ นิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเจ้าเมืองพระเจ้าคณะจังหวัด หลวงพ่อเจ้าวาด ท่านเจ้าคุณพระ ภาวนามังคลาจารย์ กับพระเดียงอาราธนาพ่อปู่ฤาษีเกศแก้ว หลวงปู่โต ท่านนายก ท่านมหาอุบาสกมหาอุบาสิกาทุกคนที่สะดวกนะครับ แดดร่มลมตกเรามาหล่อพระด้วยกัน เรียนเชิญคุณปรมี คุณปาจรีนะฮะ ฝ่ายในของอนุศาสตร์ แล้วก็คุณนายของท่านผอ.เกรียงไกร คณะอุบาสกอุบาสิกาครับ รอเลิกรอยามก่อนนะครับสักครู่หนึ่ง ที่ยืนกันอยู่นะครับในพลประมาณสิบคน แล้วก็ที่จะเป็นนายพลกันอีกประมาณหกเจ็ดคน นะ แล้วก็มหาเศรษฐี ผู้มีทรัพย์มากมาย
ยันโต
อีกเป็นจำนวนมาก
โพ ธิยาโม เล สักยา นังนันติวัตโน เอ วังตะวังวิจโย โห หิจยันตุจยมังคะเลอปะลาจิตปันลังเก เต เต ปะตวิโป คะเลอภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาป โต ปะโม เอ สุนาคา สุมังคลังสุปปาตังสุโห ติตังสุขโนสุโมโห โต จตุเย ทางธรรมจาเลสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา ขินังปทาขินังมโน กัมมังปะ ทิเตปตา ขินาปทา นานิกาตวานลพันตเท ป ตา ขิเนจยันโต โพ ยาโม เล สกยา นันติวัฏโน เอ วัง วังเวชโย โห หิตยาสุจยมังคะเลอปลาจิตตปัลลังเก ติเต ปัทวิโภ คะเลอภิเส เก ตาภะพุทธา นังอา คา ปัตโต ปะโม ทะเต สุนาคาตังสุมา คลังสุปปา ตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโห โต จตุเย หังธรรมจาเลสุปทา ขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา ขินังปทาขินังมโน กัมมังปเนติเตปทาขินาปทาขินานิกตวะนรพันต เท ป ทาขิเนจยันโต โพธิ เลสก นังนันทิวัต ตะวะวิ ชโย จยาตุจยมังคะเลอปะลาจิตาปัลลังเก ติเสปตะวิโภคะเลอภิเส เก ตาปะพุทธานังอากา ปัตโตปะโม ตเต สุนาขัตตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห โตจตุเยทังธัมมจาเลสุปทังกินังกายกรรมังวาจา ปทา กินังปทา กินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกาต วันทลพันต เท ป ทากิเน
ใครอยากได้บุญเยอะๆสาธุเสียงดังๆพร้อมๆกันสามครั้ง หนึ่งสองสาม สา ธุ สา ธุ สา ธุ สาธุแบบอินเดีย นะ ประเทศไทยสาธุไม่ก็ท่าสาธุสั้น นะต่อไปนี้ไปงานทำบุญที่ไหนสาธุยาวๆนะบางคนเนี่ยสาธุโอ้ยอย่างกับไหว้นักมวยไหว้พระพุทธเจ้าไหว้เทวดาต้องสาธุยาวๆอายุจะได้ยืนยาว นะทรัพย์สินเงินทองจะได้มากมาย สาธุยาวๆนี่สาธุยาวๆเหมือนท่านนายกนรินทร์นี่ เห็นว่าท่านนายกเนี่ยบูชาพระไปต้องห้าสิบองค์เนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดานะ อ้าวมาประเคนทายธรรมพระ นะ
ขอให้พวกเรา ตั้งใจ อุทิศบุญกุศล จากการทำบุญใหญ่นี้ แก่เทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา รักษากระทรวงกลาโหม รักษาวัดวรราชาธินัดดามาส ขออุทิศบุญกุศลนี้แด่พระบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ขออุทิศบุญกุศลนี้แด่พระบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทุกแผ่นดินทุกรัชกาล ทุกราชอาณาจักร จงได้อนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิด เดี๋ยวท่านกลับไปจะรู้ว่าทำไมผมพูดอย่างนี้ แล้วขออนุโมทนา ท่านอาจารย์พระครูวิจิตรวราลังการนุ่นยืนอยู่นุ่น องค์เล็กๆแต่บารมีมากองค์นี้นะสนองงานหลวงพ่อสมเด็จ ความจริงท่านบอกอาจารย์อย่าพูดอะไรมากไม่ได้ไม่พูดไม่ได้หรอกถ้าไม่พูด อยู่กับไมค์แล้วต้องพูด คนดีต้องยกย่องคนทำงานต้องยกย่อง เหมือนหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนามังคลาจารย์เนี่ยต้องยกย่อง ประสงค์โชคดีเหลือเกิน ได้รับบารมีของหลวงพ่อเนี่ย ครับวันนี้พิธีการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต้องขออนุโมทนาพี่น้องอนุศาสนาจารย์กองทัพไทยทุกคนกระทรวงกลาโหมทุกท่าน เดี๋ยวกรวดน้ำรับพรแล้ว รับพรแล้วก็ไปรับพระ รับพรแล้วก็ต้องไปรับพระ โดยเฉพาะพวกนายพลเนี่ย ตั้งแต่ท่านนายพลสามารถไปจนถึงนายพลสมพงษ์ นายพลสุรินทร์ เออ อ้าวนิมนต์หลวงพ่อ อนุโมทนาครับ
ยะ